ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ชาวลัคนาราศีกุม นะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่คุณจะมีพลังนะครับในการที่จะดำเนินงานบางอย่างให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ แล้วก็เป็นอะไรที่ เป็นการเริ่มต้นบางอย่างที่ดีๆสำหรับชาวลัคนาราศีกุม นะแล้วก็ดาวที่แม่งอยู่ในเรือนวินาศเรือนมรณะเนี่ยมันก็ย้ายออกมาแล้ว2ดวงนั่นก็คือดาวอังคารกับดาวอาทิตย์ ก็โชคดีนั่นแหละที่ย้ายออกมาเพราะว่าดาวที่มันอยู่ในเรือนมรณะ3ดวงไม่ค่อยโอเคนักหรอกก็ยังคงเหลือแต่ดาวพุธที่ยังอยู่ในเรือนมรณะ ก็สื่อสารใดๆนะครับกับ partner กับลูกค้ากับหุ้นส่วนกับคนรอบๆตัว ก็พยายามพูดจาภาษาดอกไม้ก็แล้วกันมันจะดีกับตัวคุณด้วยคนลัคนาราศีกุมนี่แปลกนะ พูดดีก็โชคลาภไหลมาเทมาจริงๆพูดไม่ดีก็โอ๊ยสร้างศัตรูง่ายมากไม่รู้เป็นเพราะดาวราหูเป็นดาวประจำลัคนาหรือเปล่าผมสังเกตมาตลอดชีวิตเลยนะครับ อย่างไรก็ดีในสัปดาห์หน้านะครับวันจันทร์เป็นวันที่ไม่ดีให้เลี่ยงความขัดแย้งนะครับอย่าไปสร้างเงื่อนไขอะไรที่ทำให้ตัวเองจุกจิกใจหรือเป็นทุกข์หรือว่าหงุดหงิดกับมันขึ้นมา อังคารพุธพฤหัสศุกร์ดี4วันนี้เป็น4วันที่คุณริเริ่มอะไรหรือมีแผนอะไรไว้ที่อยากจะทำมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากแล้วก็เป็นความสำเร็จที่ตัวคุณเองนั้นน่าจะได้รับโชคดีต่างๆในเรื่องของการเงินการทองกลับมาก็ได้นะครับ พอเสาร์อาทิตย์ก็ชิวๆสบายๆนะ อย่างไรก็ดีครับชาวลัคนาราศีกุม ดาวพฤหัสและดาวอาทิตย์ยังคงอยู่ในเรือนวินาศอย่าไปสร้างศัตรูทั้งทางตรงและทางอ้อมเรื่องใดๆที่ไม่เกี่ยวกับตัวเองไม่เกี่ยวกับตนก็อย่าเอาตัวเองเข้าไปเสือกอย่าไปยุ่ง นะหรือแม้แต่ใครเขาอยากจะให้เราเข้าไปยุ่งเรื่องของเขา ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการปรึกษาหารือหรือว่าการช่วยเหลือตรงๆถ้าเลี่ยงได้ก็ควรจะเลี่ยงครับเหตุผลเพราะว่าคนที่เราช่วยเหลือนั้นจะกลับกลายเป็นศัตรูภายหลังอันนี้บอกกันตรงๆแล้วก็ขอให้ระมัดระวังไว้ด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะ อีกอย่างหนึ่งคือขับรถขับราระมัดระวังนิดนึงชาวลัคนาราศีกุมในสัปดาห์หน้านะแล้วก็ชาวลัคนาราศีกุมอีกเช่นกันนะครับดวงของคุณนะมีดาวอาทิตย์ดาวอังคารอยู่ในภพลาภะอยู่ในภพ สุภะก็คือภพที่9แล้วก็มีดาวศุกร์นะครับไปลอยกลางฟ้าอยู่ในภพที่10นะดาวศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณแต่ไปได้ตำแหน่งเป็นปะ ก็แปลความหมายได้คล้ายๆกับว่า คนรักคู่ครองหรือคนในครอบครัวอาจจะให้ของอะไรบางอย่างของคุณ อาจจะสนับสนุนคุณในบางอย่างในสิ่งที่คุณเองอยากทำก็เป็นไปได้มันหมายถึงปากก็บางทีก็หมายถึงการได้รับการช่วยเหลือจากคนอื่นหรือของของคนอื่นก็ได้ นี่แหละครับคือชาวลัคนาราศีกุมในสัปดาห์หน้าส่วนในเรื่องของความรักนะครับสัมพันธภาพของชาวลัคนาราศีกุมดาวก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ ดีไปอยู่ในเรือนสุภะแต่ไปอยู่กับดาวอังคารอย่าไปสร้างข้อขัดแย้งใดๆนะครับพยายามสงบปากสงบคำไว้ผมบอกแล้วไงว่าชาวกุมพูดดีก็ดีพูดไม่ดีก็สร้างศัตรูทำให้คนหงุดหงิดได้ง่ายมากโชคดีครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี